ได้เวลาทำอะไร ฮะ ได้เวลาทำอะไรลูก เอ้ยหลับตาปิ้มรอเลย หลับตาปิ้มรอเลย เช็ดหน้าเช็ดตาก่อนนะ เช็ดหน้าเช็ดตาก่อนนะครับ เช็ดหน้าเช็ดตาก่อนนะครับผม เด็กน้อยเนี่ยเด็กน้อยเนี่ย จะทำอะไรลูกจะทำอะไรครับ จะทำอะไรนะ จะทำอะไรดีนะวันนี้นะ วันนี้จะทำอะไร วันนี้จะป้อนยาหยอดยาครับ ป้อนยาหยอดยาครับ เตรียมตัวครับ ป้อนยาครับ ป้อนยาก่อนนะ ป้อนยาก่อนนะลูกนะ หม่ำยาก่อนไหนหม่ำยาโชว์ก่อนสิลูก หม่ำยาโชว์หน่อยสิ หม่ำยาโชว์หน่อยครับเก่งไหมครับอ่ะหม่ำ โอ้โหเก่งจังเลยอีกนิดนึงอีกนิดนึงนี่ เก่งมากๆเลยลูก เก่งมากๆเลยครับ เก่งมากๆเลยไหนไหนไหนหม่ำน้ำโชว์ก่อนหม่ำน้ำโชว์ก่อน หม่ำน้ำโชว์ก่อนนะ หม่ำน้ำโชว์ หม่ำน้ำโชว์ครับ เก่งที่สุดเลยลูกโอ้โหโอ้โห หม่ำน้ำโชว์เก่งมากเลยครับลูก เก่งมากเลยครับ ดึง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  ดึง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 เด็กน้อยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวใจเย็นก่อนครับ ใจเย็นก่อนครับ ใจเย็นก่อนครับลูกหยอดตาโชว์ใช่ไหมครับลูก เด็กน้อย เด็กน้อยที่ไม่มีโอกาสเลือกใช่ไหมลูก แม้แต่ชีวิตหนูจะเจอใครใช่ไหมลูก แม้แต่พรหมลิขิตใช่ไหมลูก ไม่มีโอกาสได้เลือกใครว่าต้องใครต้องมาดูแลหนูใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับลูก อยู่ที่พรหมลิขิตใช่ไหมลูก ชีวิตกำหนดมาให้เจอแม่ใช่ไหมครับเอ้าเสียงใครทะเลาะกันเสียงต้มต้มทะเลาะกับใคร พี่ข้าวต้มทะเลาะกับใครพี่ต้ม พี่ต้มทะเลาะกับพี่เจ้าคุณทำไมครับถามสิ ต้มเอ้ยต้ม ต้มครับ ตั้มทะเลาะกับโชกุนเหรอลูก อ๋อพี่ตั้มทะเลาะกับโชกุนก็จะฟังแม่พูดทุกวัน มี FC ท่านหนึ่ง มาคอมเมนต์ของแม่ว่า ไม่เคยได้คุยกับแมวเลยลองดูนะคะลองคุยกับแมวดูนะ แมวเขาชอบฟังเราคุยนะ ชอบฟังเราคุย ชอบฟังเราพูดใช่ไหมลูก ชอบฟังคนเลี้ยงพูดคุยด้วยนะลองดูนะครับผม ดูอย่างข้าวตังสิเนี่ยข้าวตังจะฟังแม่พูดทุกวัน ฟังแม่บอกรักทุกวันใช่ไหมลูก ใช่ไหมครับ แม่รักข้าวตัง <laughs> อะตึ้ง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 แม่รักข้าวตัง FC ก็รักข้าวตังใช่ไหมลูก FC ก็รักข้าวตังครับ เดี๋ยวเขาทำใช่ไหม หนูก็ทำ <laughs> หน้าตาเด็กน้อยไร้เดียงสา ชีวิตหนูเลือกคนดูแลไม่ได้ แต่ถูกกำหนดมาให้แม่ดูแลใช่ไหมลูก ใช่ไหมครับหยอดตาก่อนครับลูก หยอดตาก่อนครับเดี๋ยวได้เช็ดตัวกันนะครับลูก หยอดตากันนะครับ หยอดตาครับผม ตุ้ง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  โอ้โห หลับตาปิ้มเลย หลับตาปิ้มเลยข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งนะครับลูก อึ๊บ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  หลับตาปิ้มเลย ใช่ไหมลูก หลับตาปิ้มเลยทำไมไม่ลงตาหนูอะครับลูก โอ้ไม่ลงตาลูกเหรอครับ ไม่ลงตาลูกลงแล้ว ครับลูกครับหลับตาไว้ลูกหลับตาไว้นะ หลับตาไว้นะลูกนะ หลับตาไว้เอเอ หลับตาไว้นะลูกโอ้ เด็กน้อย หนูก็รักชีวิตหนูใช่ไหมลูก มีคนแอบดู มีพี่สามสีแอบดู ใช่ไหมลูก หนูก็รักชีวิตหนูเหมือนกัน ชีวิตน้อยๆของหนูใช่ไหมลูก ใช่ไหมครับ นี่คือยาอะไรนี่คือยาถ่ายพยาธินะครับ นี่คือยาถ่ายพยาธิของหนูนะเดี๋ยวแม่จะป้อนยาถ่ายพยาธิให้หนูนะ มา เราจะกินยาถ่ายพยาธิกันนะ กินยาถ่ายพยาธินะโอเคนะ อ่ะ มัม เก่งมาก เก่งมากครับโอ้เก่งมากครับ กินยาถ่ายพยาธิแล้วครับโอ้โห หลับตาปิ้มเลยกินยาถ่ายพยาธิเอาหม่ำน้ำหน่อยนะลูกนะ เช็ดตัวก่อนนะครับ เช็ดตัวก่อนครับ เช็ดตัวก่อนครับอากาศร้อนมากครับ อากาศร้อนมากๆครับผม หนูร้อน อากาศร้อนที่สุดเลย อากาศร้อนที่สุดเลยครับ เช็ดก้น เสร็จแล้วครับผม ข้าวตังแต่งตัวหล่อแล้วครับ ข้าวตังหล่อไหมครับ เสร็จแล้วครับแม่เช็ด ตัวป้อนยาหยอดตาเช็ดก้น ให้แล้วครับผม ขอบคุณมากๆครับที่รักข้าวตังครับที่เมตตาข้าวตังครับมองดูพี่โชกุน อ๋อมองดูพี่โชกุนเหรอครับลูก พี่โชกุนจะกระโดดเหรอลูก ขอบคุณมากๆครับ FC ทุกท่านที่เมตตาข้าวตังครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ มันยาถ่ายพยาธิแล้วเนาะ ยาถ่ายพยาธิแล้วครับ